สวัสดีคุณผู้ชม และคุณผู้ฟังทุกๆท่าน วันนี้ช่องสาวภูหลวง Channel จะมาแนะนำรูปหล่อหลวงพ่อเดิม เนื้อทองเหลือง รุ่นเปิดตำนานเดิม ซึ่งรุ่นนี้บรรจุเกศาของหลวงพ่อเดิม ซึ่งมีพิธีปลุกเสกเมื่อวันที่ สาม พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ คาถาบูชาหลวงพ่อเดิม ให้ตั้งนะโมสามจบ อิติอะระหังสุขโต พุทธสโลหลวงพ่อเดิม นามะเต อาจาริโยเม อายสมา อาจาริโยเม พันเต โหติ ให้ท่องแบบนี้ จนครบสามจบหรือเก้าจบก็ได้